ค่ะก็ จบระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะคะ สายการเรียนวิทย์คณิตโครงการความสามารถพิเศษทางคณิตศาสตร์ค่ะ ตอนช่วงที่อยู่ม.6 ก็จะเป็นช่วงเวลาของการสมัครสอบคัดเลือกรับทุนนะคะก็ตลอดทั้งปีของม.6 ก็จะเป็นการสมัครแล้วก็พอประมาณจบเทอมแรกก็จะมีการสอบรอบที่ 1แล้วก็เป็นข้อเขียน 5 ฉบับ พอเสร็จแล้ว คัดเลือก แล้วก็จะได้เข้ารอบที่ 2 ซึ่งเป็นรอบของการสอบสัมภาษณ์ค่ะ ก็ในการเตรียมตัวสอบนะคะก็จะแล้วแต่แต่ละคนว่าจะฝึก ทักษะของตัวเองยังไงส่วนใหญ่ข้อสอบของทุนกพ.ก็จะเป็นในลักษณะของการเขียน เรียงความค่อนข้างยาวพอสมควรนะคะ แล้วก็จะเป็นข้อสอบความยาว 3 ชั่วโมงต่อวิชาฉะนั้นคือเป็นการเขียนค่อนข้างเยอะแล้วก็อาศัยการคิดวิเคราะห์และเขียนสื่อความมากพอสมควรฉะนั้นคือการฝึกการเตรียมตัวก็จะต้องเน้นไปทางนี้ส่วนใหญ่จะใช้เวลาไปกับการอ่านสิ่งตีพิมพ์ทั้งหลายค่ะตั้งแต่นิยายนิตยสารหนังสือพิมพ์ แล้วก็รับฟังข่าวสารจากโทรทัศน์วิทยุก็คือพยายามรับข้อมูลทุกรูปแบบแล้วก็ คิดตีความว่าข้อมูลที่ได้รับเป็นอย่างไรที่มาเป็นยังไง การเรียบเรียงข้อความเป็นยังไงเพื่อที่จะได้สามารถปรับ ทัศนคติแล้วก็วิธีการเข้าใจของตัวเองพูดง่ายๆคือเป็นการจัดระบบความคิดของตัวเองนะคะเพื่อที่เวลาที่จะต้อง ตอบข้อความอะไรออกไปหรือว่าตอบคำถามอะไรที่เป็นการคิด ของตัวเองก็จะได้มีเอกลักษณ์ในการเขียนของตัวเองด้วยค่ะ จะมีข้อสอบ ทั้งสองแบบนะคะข้อสอบภาษาไทย1ฉบับสังคมศึกษา1ฉบับซึ่งทั้งคู่เป็นภาษาไทยแต่ที่เหลืออีก3ฉบับจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ1ฉบับจะเป็นความรู้ทั่วไปทางภาษาอังกฤษก็จะเป็นข้อสอบ ตัวเลือก ส่วนอีกฉบับหนึ่งจะเป็นข้อสอบการเขียน ทางภาษาอังกฤษก็จะคล้ายๆกับ writing ใน IELTS นะคะส่วนฉบับที่3ฉบับสุดท้ายก็จะเป็นการแปลมีทั้งจากไทยเป็นอังกฤษแล้วก็อังกฤษเป็นไทยค่ะ พอจบจากสอบข้อเขียนไปแล้ว เมื่อถ้าเกิดได้รับคัดเลือกก็จะเข้าไปรอบของการสอบสัมภาษณ์ ซึ่งจะคัดเป็นจำนวน 2 เท่าของ ผู้ที่จะรับจริง แล้วก็จากสัมภาษณ์ก็จะคัดเหลือเท่าจำนวนที่จะรับตามทุนค่ะ ตอนแรกก็จะมีการเขียน ให้เขียนตอบโจทย์ ที่เป็นการถามความคิดเห็นในเรื่องเรื่องหนึ่ง แล้วจากตรงนี้ก็คือเป็นคล้ายๆกับเป็นการแสดงจุดยืนของตัวเองในเรื่องประเด็นหัวข้อนี้ที่ทางคณะกรรมการยกขึ้นมา ขั้นที่2หรือรอบที่2ก็จะเป็นการสัมภาษณ์ในลักษณะการอภิปรายกลุ่ม ตอนที่สอบอภิปรายกลุ่มก็จะให้ผู้สอบคัดเลือกเข้าไป เป็นกลุ่มด้วยกันนะคะ แล้วก็อภิปรายเกี่ยวกับเรื่องที่ได้เขียน แสดงจุดยืนของตัวเองในประเด็นหัวข้อหนึ่ง แล้วก็เข้าไปอภิปรายว่าใครเห็นด้วยอย่างไร หรือไม่เห็นด้วยอย่างไร นะคะ แล้วก็รอบที่3ก็จะเป็นการสัมภาษณ์เดี่ยว ก็จะเข้าไป คล้ายๆกับก็ไปนั่งคุยกับท่านคณะกรรมการที่จะประเมินความเหมาะสมของการเป็นนักเรียนทุนนะคะ ก็สาเหตุที่เลือกเรียน Combined Honours in Social Science คือถ้าเกิดจะแปลเป็นภาษาไทยก็จะคล้ายๆกับว่าเป็นการเรียน รวมวิชาหลาย ๆ วิชาทางสังคมศาสตร์นะคะ อย่างเช่นรัฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ สังคมศาสตร์ จิตวิทยาก็อาจจะรวมอยู่ด้วยก็ได้ คือสาเหตุที่เลือกเรียนคอร์สนี้ เพราะว่า ส่วนตัวแล้วสนใจ ซึ่งคอร์สตรงนี้จริงๆไม่เชิงว่าจะเป็นสาขา เพราะว่ามันเป็นสาขาสังคมศาสตร์ แต่ว่าลักษณะของระบบการศึกษาที่อังกฤษคือ แต่ละมหาวิทยาลัยก็จะมีคอร์สของตัวเอง แล้วก็เผอิญว่าเดอแรมมหาวิทยาลัยที่จะไปเนี่ยค่ะ เดอแรมเขาก็จะมีคอร์สนี้เป็นพิเศษขึ้นมา ซึ่งก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยนี้ค่ะ ก็ตอนแรกที่ไปถึงก็ทางกพ.จะให้เข้าเรียน คอร์สภาษาก่อนจากโรงเรียนภาษาที่อังกฤษนะคะ ซึ่งจะช่วยในการปรับตัวเข้าหาภาษาที่ไม่ใช่ภาษาแม่ แล้วก็เป็นการปรับ ชีวิตปรับวิธีการ ดำเนินชีวิตของตัวเองให้ลงตัวก่อนที่จะได้เริ่มเรียนจริงๆในระดับ A-level ซึ่งเป็นคล้ายๆกับระดับมัธยมปลายอีก 2 ปี ทั้งนี้เพราะว่าการที่จะเข้ามหาวิทยาลัยของประเทศอังกฤษก็จะต้องอาศัยการทำคะแนนตามระบบเขา ของระบบมัธยมศึกษาในไทยจะไม่สามารถ วัดผลได้อย่างเต็มที่ว่าเราสามารถเรียนในมหาวิทยาลัยเขาได้ไหม ก็นอกจากการเตรียมตัวทางการอ่านการเรียนก็ ควรจะหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่าประเทศที่เราจะไปเรียนหรือว่าลักษณะระบบการศึกษาในประเทศที่เราจะไปเรียนเป็นยังไงเพื่อที่เราจะสามารถ ถ้าเกิดเมื่อได้ไปแล้วก็จะสามารถไปอยู่ได้อย่างไม่ต้องมี จุดนี้เป็นข้อกังวลนะคะ ทั้งนี้ก็เว็บไซต์ของสำนักงานกพ.ก็มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์เยอะมาก แล้วก็ ทางกพ.ก็จะมีการจัดงานมหกรรมการศึกษาต่อต่างประเทศทุกปี จัดที่พารากอนฮอลล์นะคะ ที่สยามพารากอนชั้น 5 แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตัวแทนจากมหาวิทยาลัยทั่วโลกมากกว่า 20 ประเทศ มาให้คำแนะนำโดยตรงกับผู้ที่สนใจ แล้วก็ สิ่งที่ได้รับก็จะเป็นประโยชน์มาก เพราะว่าจะมี การให้คำแนะนำส่วนตัวหรือ counseling service ซึ่งเปิดโอกาสให้เราซักถาม ข้อสงสัยเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยนั้นๆ โดยเฉพาะหรือระบบการศึกษาของประเทศนั้นๆ โดยเฉพาะได้อย่างทะลุปรุโปร่ง แล้วก็จะมีการให้คำแนะนำในรูปแบบของการจับคู่มหาวิทยาลัยหรือคอร์สที่เรียนตามความต้องการของผู้เรียนนะคะ แล้วก็มี workshop Statement of Purpose ก็คือการแนะนำการเขียน เป็นการเขียนแนะนำตัวเองให้กับมหาวิทยาลัยที่จะสมัครเข้าศึกษา แล้วก็นอกจากนี้ก็คือมีคำแนะนำในเรื่องของการ ทดสอบทางภาษาอังกฤษด้วย ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์มากๆต่อผู้ที่สนใจจะไปศึกษาต่อต่างประเทศเลยค่ะ